ไม่เข้าใจ เพราะนั้นก็เพ้อไปเพราะอกุศลที่ไม่ได้เป็นไปความเข้าใจ แต่แม้จะไม่ใช่มีความเข้าใจในขั้นประจักษ์แต่เป็นการเข้าใจขั้นฟังแล้วเข้าใจถูกต้องตามทำนองคลองธรรมแล้วกล่าวธรรมะไปนะครับ ก็ไม่ได้บ่นเพ้อเพียงแต่ว่าปัญญายังไม่ได้เจริญขึ้นจนถึงรู้ลักษณะสภาพธรรมะ
ก็จะเข้าใจความว่าคำว่าปฏิบัติธรรมเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าขณะที่บ่นเพ้อ ก็ไม่ต้องยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องการปฏิบัติก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นขนาดเพียงแค่เรื่องความเข้าใจ นะครับในปริยัติใน สิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังก็ยังยากที่จะเข้าใจเพราะฉะนั้นถ้าไป คิดถึงเรื่องของการปฏิบัติแล้วก็ถ้าไม่เข้าใจก็ยิ่งเพ้อขึ้นไปอีกโดยไม่รู้ตัวนะครับต้องอาศัยการฟังพระธรรมจึงจะ มีผู้เตือนว่าขณะนี้กำลังบ่นเพ้อหรือเปล่า นะครับ ไม่ทราบอาจารย์ประเชิญมีประสบการณ์ทางด้านนี้ที่จะช่วยให้ผู้ฟัง เข้าเข้าใจคำว่าบ่นเพ้อมากยิ่งขึ้นไหมครับ
ก็ จริงๆก็เป็น เรื่องที่จะต้องเข้าใจใช่ไหมครับเพราะใน ข้อความที่อรรถาที่ท่านกล่าวถึงเรื่องนี้ก็ เป็นลักษณะของ อลักขทูปริยัตินะครับเป็นปริยัติที่ ศึกษาเพื่อโต้แย้งบ้างเพื่อ การ ให้คนรู้จักนะครับ ซึ่ง ปัจจุบันนี้นะครับ ในการศึกษาเพื่อที่จะมีการเลื่อนยศมีการสอบเป็นชั้นๆนะครับได้ตำแหน่งต่างๆอันนี้ก็ เป็นลักษณะของ อารักขทูนะครับคือศึกษาแบบจับงูพิษข้างหาง แล้วก็ อานิสงส์ก็คือมีการบ่นเพ้ออย่างที่ว่านะครับก็เอาไว้ แก้ คำกล่าวหาหรือเอาไว้แก้คำที่เข้ามา มาว่ามากล่าวนะครับก็พูดไป ซึ่งก็เป็น ในชีวิตประจำวันของผู้ที่ยังมีกิเลสนะครับ ซึ่ง ก็อย่างที่ทราบกันแล้วใช่ไหมครับว่าคือคงจะ ไม่ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีสำหรับผู้ที่ยังมีกิเลส ในบางกาลนี่นะครับก็เต็มไปด้วยอกุศลแม้ว่าจะ สนทนาธรรมะก็ตามแต่ก็ เป็นไปในลักษณะของการ เหมือนกับจะเอาชนะกันก็มีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นใน คำที่ท่านขยายความใน อลัคทูปริยัตินี้นะครับเป็นปริยัติที่จับงูพิษข้างหางซึ่ง การศึกษามีด้วยกัน สามสี่ อย่างนะครับจะมีตั้งแต่ นิสรณัฏฐะนะครับศึกษาเพื่อที่จะให้ตนนะครับ สลัดออก เบื้องต้นก็เพื่อความเข้าใจ แล้วทำให้ ตัวเองนี่นะครับ มีปัญญาและสลัดกิเลสออกสลัดตนออกจากภพ อันนั้นก็เป็นลักษณะของ นิสรณัฏฐะนะครับเป็นการศึกษาอย่างถูกต้องซึ่งเป็นของ พระยบุคคลทั้งหลายเนี่ยท่านก็ เป็นผู้ตรงนะครับเป็นผู้ตรงที่จะศึกษาอย่างนั้น แต่สำหรับปุถุชนทั้งหลายนะครับท่านแสดงว่าศึกษา ในบางกาละก็เป็น ด้วยกุศลจิตเป็นผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตนรับฟัง และเป็นผู้ที่เข้าใจนะครับ มี ความเป็นผู้ตรงต่อสภาพธรรมะ ไม่มีมายา อย่างนั้นก็เป็นนิสรนิสรณัฏฐะคือสลัดตนออกแต่บางครั้งก็ ไม่ยอมเหมือนกันนะครับก็จะเอาแต่ชนะกันมีการโต้เถียง มีการแก้คำ ที่ ไม่ตรง กับ ความเห็นอะไรต่างๆนะครับนี่ท่านก็แสดงว่าปุถุชนนี่มีได้ทั้งสองอย่าง ส่วนพระอรหันต์ทั้งหลายนะครับผู้ที่ศึกษาจบแล้วเนี่ยท่านก็แสดงว่าเป็นปริยัติที่เป็นภัณฑาคาริกะปริยัตินะครับเป็นปริยัติแบบขุนคลัง เพราะฉะนั้น ในการศึกษาอย่างที่เคยได้สนทนากัน หลายๆครั้งแล้วนะครับว่า ตั้งแต่แรกนะครับถ้า จุดประสงค์อาจจะไม่ตรงอย่างสมัยก่อน ผู้ที่เข้ามาสู่ในธรรมวินัย ของพระอรหันตสมมาพุทธเจ้านะครับในในตอนแรกนั้นจุดประสงค์อาจจะไม่ตรงแต่อาศัยกัลยาณมิตรที่คอยพร่ำสอนคอยชี้สิ่งที่ถูกต้องอันนี้ก็จะทำให้การศึกษานั้นก็ค่อยๆตรงขึ้นก็จะไม่ใช่เป็นผู้ที่บ่นเพ้อนะครับเพราะด้วยอาศัยความเข้าใจและเป็นผู้ที่จะ ตัวเล็กลงเล็กลงนะครับจะไม่เป็นผู้ที่ เป็นแบบ ตรงกันข้ามกับทางโลกนะครับซึ่งทางโลก วิชาการอื่นๆเราก็ทราบแล้วใช่ไหมครับว่าเป็นเพื่อ ธุระเป็นเพื่อธุรกิจบ้างเป็นเพื่อรายได้หรือเพื่อหน้าตาหรือเพื่อให้คนรู้จัก แต่การศึกษาพระธรรมที่ถูกต้องไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าอาศัยกัลยาณมิตรอย่างในสมัยครั้งพุทธกาลนะครับ ท่าน พระอรหันต์ทั้งหลายมีท่านพระสารีบุตรพระมหาโมคคัลลานะท่านพระมหากัสสปะเป็นต้นผู้เป็นกัลยาณมิตรก็จะ ช่วยทำให้การศึกษานั้น ตรง และเป็นผู้ที่ ละคลายกิเลสมากขึ้น ซึ่งในประเด็น ที่ได้สนทนาตอนแรกก็จะเรียนถามท่านอาจารย์เพิ่มเติมใน ซึ่งท่านอาจารย์ท่านจะเน้น ขณะนี้นะครับ ใน ไม่ว่าจะกล่าวถึงเรื่องอะไรก็ตามอย่างเมื่อวานนี้ก็ได้ยินหลายครั้งนะครับ แม้แต่โอวาทปาติโมกข์ไม่ว่าจะเป็นขันติก็ดี ไม่ว่าจะเป็น ข้ออื่นๆที่เป็นโอวาทปาติโมกข์นะครับละชั่วประพฤติดี ชำระจิตให้บริสุทธิ์เป็นต้นซึ่งท่านอาจารย์ท่านก็จะ เน้นคำว่าขณะนี้นะครับท่านอาจารย์ครับ ท่านอาจารย์จะเน้น ขณะนี้เป็นหลักซึ่ง ท่านอาจารย์หมายถึง ผู้ที่เข้าใจในการศึกษา มีการฟังที่เข้าใจแล้วใช่ไหมครับที่จะ ชี้ให้เห็นว่าขณะนี้ มี ธรรมะ ที่กำลังกล่าวถึงหรือไม่นะครับท่านอาจารย์ครับถ้าไม่ได้ เข้าใจมาก่อนนี่เหมือนกับจะไม่ปรากฏเหมือนจะมืดมนเลยครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะธรรมะมีจริงๆนะคะแล้วก็เป็นปกติ ที่ลืมไม่ได้เลยค่ะคือปกติขณะนี้เป็นธรรมะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะได้ฟังธรรมะเนี่ยไม่เคยรู้ความเป็นปกติที่กำลังมีทุกขณะในชีวิต แต่ฟังธรรมะแล้วก็เข้าใจนะคะว่าธรรมะจะเป็นอย่างอื่นนอกไปจากที่กำลังเป็นปกติไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะไม่ให้เข้าใจสิ่งที่มีเป็นปกติในขณะนี้ไม่ชื่อว่าเข้าใจธรรมะ หรือว่าจะไปทำอะไรที่ไม่ใช่ปกติขณะนี้นะคะแล้วคิดว่าปฏิบัติธรรมะก็ไม่ถูกต้องเพราะเหตุว่าไม่ใช่ความรู้ความเห็นถูกในสิ่งที่กำลังมีเพราะเกิดแล้วซึ่งไม่มีใครสามารถที่จะทำให้เกิดขึ้นได้เลยนะคะ มีใครคิดว่าจะทำอะไรให้เกิดขึ้นได้ไหมคะเดี๋ยวนี้เป็นปกติอย่างนี้เกิดแล้วตามเหตุตามปัจจัย มีใครสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นจะทำได้ไหม ขณะที่กำลังคิดก็คิดแล้วเกิดคิดอย่างนั้นแล้วเพราะฉะนั้นจะไม่พ้นไปจากปกติซึ่งเกิดแล้วตามเหตุตามปัจจัยด้วยเหตุนี้นะคะสิ่งที่กำลังเป็นปกติในขณะนี้เป็นธรรมะที่เมื่อเข้าใจแล้วค่ะก็จะรู้ว่าเป็นธรรมะยิ่งขึ้น ไม่มีสักอย่างเดียวนะคะซึ่งจะเป็น ผู้หนึ่งผู้ใดสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้นอกจากลักษณะของธรรมะนั้นเปลี่ยนแปลงไม่ได้เป็นธรรมะที่เกิดแล้วเป็นอย่างนั้นก็ต้องเป็นอย่างนั้นแต่ความเข้าใจของเราตั้งแต่เริ่มฟังนะคะก็จะเข้าใจเพียงเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเวลาฟังแล้วนะคะมีความมั่นคงว่าธรรมะคือสิ่งที่กำลังมีในขณะนี้ตามปกติ เพราะฉะนั้นถ้าสามารถที่จะได้เข้าใจสิ่งที่กำลังมีในขณะนี้ตามปกติมั่นคงขึ้นนั่นก็คือการละความไม่รู้ในสิ่งที่มีตามปกตินั่นเอง เพราะฉะนั้นไม่ผิดปกตินะคะแล้วก็กำลังเป็นธรรมะซึ่งกำลังฟังเพื่อที่จะเข้าใจสิ่งที่เป็นปกติขณะนี้ ฟังอย่างนี้นะคะ รู้ขึ้นหรือเปล่า คะเพราะปกตินี่มากมายเหลือเกินนะคะปกติเห็นเนี่ยตั้งแต่หลายนาทีตั้งแต่บ่ายสองโมงจนถึงเดี๋ยวนี้นะคะปกติก็เห็นแล้วเข้าใจเห็นตามปกติอย่างนี้ว่าเป็นธรรมะไหม แล้วก็ไม่ใช่มีแต่เห็นอย่างเดียวนะคะได้ยินก็มีก็เป็นปกติอีก แล้วก็เข้าใจได้ยินที่ได้ยินขณะนี้ตามปกติว่าเป็นธรรมะหรือยัง เนี่ยค่ะก็คือการฟังนะคะก็รู้ว่าธรรมะ มีจริงๆทุกขณะเป็นปกติฟังเพื่อที่จะเข้าใจสิ่งที่มีตามปกติให้สามารถมีความเข้าใจที่มั่นคงว่าเป็นธรรมะแต่ละอย่าง ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะทำไม่ได้เกิดแล้วทั้งนั้น
ครับ
ถ้าหากว่าท่านผู้ชมมัวแต่คิดว่านะครับในขณะที่กล่าวธรรมะเป็นการบ่นเพ้อธรรมะหรือว่าเป็นการกล่าวด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับก็จะเกิดปัญหาทำนองนี้ไม่จบไม่สิ้นนะครับแต่ถ้ารู้ตามความเป็นจริงว่าจิตในขณะที่กล่าวขณะนั้นเป็นอกุศลหรือเปล่าถ้าหากว่าเป็นอกุศลไม่ได้กล่าวด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับขณะนั้นเป็นการบ่นเพ้อธรรมะอย่างแน่นอนครับแต่ถ้าเกิดว่าขณะนั้นกล่าวเพื่อความเข้าใจธรรมะกล่าวด้วยกุศลจิตแล้วก็กล่าวด้วยสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับขณะนั้นเป็นการกล่าวธรรมะที่ถูกต้องตามพระธรรมวินัยอย่างแน่นอนนะครับและนี่ก็คือเนื้อหาสาระในช่วงนี้ครับพักสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามชมเนื้อหาที่น่าสนใจกันต่อครับ